ไม่มีโอกาสประกันตัววงในเผยดีเจแมนใบเตยโดนข้อหาหนักชี้ทนายควรถอนตัวเครียดหนักถูกจับตามองทั้งประเทศวงในเผยดีเจแมนพัฒนพลใบเตยสุธีวรรณโดนฟันข้อหาหนักคดี Forex-3D ไม่มีโอกาสประกันตัวพร้อมแนะทนายเจมส์ถอนตัวเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับคดี Forex-3D ที่มีคนดังเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาเชียเดชโดนจับไปแล้วและตอนนี้หลายๆคนก็กำลังจับตามองคู่รักคนดังดีเจแมนพัฒนพลใบเตยสุธีวรรณหลังมีเอี่ยวเกี่ยวข้องหลายอย่างกับอภิรักษ์ CEO Forex-3D รวมถึงความร่ำรวยที่ดูผิดปกติจนทำหลายๆคนสงสัยและตอนนี้ทางด้าน DSI ออกหมายเรียกดีเจแมนใบเตยให้ไปรับ3ข้อกล่าวหาในวันที่ 15 กันยายนนี้ด้วยล่าสุดทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D ได้ออกมาโพสต์ถึงวงในเผยดีเจแมนใบเตยโดนข้อหาหนักไม่มีโอกาสประกันตัวพร้อมแนะทนายเจมส์ให้ถอนตัวโดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าจากข่าวกรองภายในเราได้สืบทราบมาว่าตอนนี้ทนายเจมส์เครียดมากเพราะ DSI จะแจ้งข้อหาหนักทั้งใบเตยและดีเจแมนโอกาสประกันตัวนั้นเหลือศูนย์ถ้าสองคนนี้จะหนีก็มีคนจับตาดูทั้งประเทศจะถอนตัวจากการเป็นทนายก็จะกลายเป็นต้องทิ้งลูกความของตัวเองไว้กลางทางทนายเจมส์1คน vs กองทัพพนักงานสืบสวน DSI พร้อมพยานซัดทอดกว่า100ปากและหลักฐานเชื่อมโยงอีกบานตะไทยทนายเจมส์ก็ต้องบอกให้แมนซักทอดตัวใหญ่กว่าพร้อมชี้เป้าทรัพย์สินให้ DSI ยึดเพิ่มแบบนี้อาจจะพอมีหวังอีถ้าจะให้ดีให้การกับ DSI เสร็จแล้วตั้งโต๊ะแถลงแบบไม่กลัวคดีหมิ่นกับคนที่ต้องการซัดทอดเลยสังคมอาจจะกลับมาให้อภัยนะเพราะเวลานี้ใครไม่ซักทอดจบในคุกลูกเดียวอีกไม่กี่วันนักร้องสั้นเสมอหูใบเตยอาสยามและดีเจแมนพัฒนพลมินทขินจะต้องไปมอบตัวเป็นผู้ต้องหาคดีโกงแชร์ประวัติศาสตร์ Forex-3D DIS ชี้ว่าใบเตยดีเจแมนไม่ใช่พัวพันแค่ภาพถ่ายผิวเผินเหมือนที่ทนายเจมส์เคยแก้ต่างแต่มันมีเส้นทางการเงินนับ10ล้านบาทเป็นหลักฐานด้วยเอาเข้าจริงเส้นทางการเงินและภาพถ่ายความสัมพันธ์ต่างๆก็เป็นองค์ประกอบร่วมกัน